สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นิ้งนะคะ นางสาวนารินทิพย์คุ้มทอง อยู่ฝ่ายแนะแนวการศึกษาของมหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิต น้องๆ อยากทราบไหมคะว่า มหาวิทยาลัยรัตนบัณฑิตตั้งอยู่ที่ใด พี่นิ้งบอกได้เลยว่า RBAC ของเราตั้งอยู่ที่กรุงเทพมหานคร ถนนลาดพร้าว107ค่ะ พี่นิ้งขอเชิญชวนน้องๆ ให้มาสมัครเรียนกับพี่นิ้งเยอะๆนะคะ ถ้ามาสมัครเรียนกับพี่นิ้ง พี่นิ้งจะมีสิทธิประโยชน์มาให้สำหรับน้องๆอีกด้วยนะคะ สิทธิประโยชน์ที่น้องๆจะได้รับก็คือ 1. ทางเรามีหอพักให้ฟรีจนจบหลักสูตร 2. ทางเรามีเอกสารประกอบการเรียนให้ฟรีจนจบหลักสูตร 3. ทางเรามีชุดนิสิตให้ฟรี และ 4. ทางเรามีสระว่ายน้ำให้ฟรีและ Wi-Fi ฟรี หากน้องๆคนไหนสนใจอยากเรียนไปและทำงานพาร์ทไทม์ไป ทางเรามีฝ่ายจัดหางานพาร์ทไทม์ให้สำหรับน้องๆได้ทำอีกด้วย เพื่อเป็นการลดค่าใช้จ่ายของผู้ปกครองนะคะ น้องๆทราบไหมคะว่า RBAC ของเรามีให้เลือกเรียนถึง 9 คณะ 22 สาขาค่ะ ถ้าน้องๆ คนไหนสนใจที่จะสมัครเรียนกับพี่นิ้ง ติดต่อพี่นิ้งได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0917534614 และช่องทางที่ด้านล่างได้เลยค่ะ เรียนอย่างสนุกสนาน ทำงานอย่างมืออาชีพ แล้วพบกันที่ RBAC ค่ะ